มาหมาล่าโคตรอภิมหาพริกเลยครับ แฟนตัวยงหมาล่าเชื่อดีลองดูเต็มสิบให้ สิบเอ็ด ความเผ็ดถึงใจแน่นอน จริง ๆ เมนูนี้ในร้านนี้ผมมากินอย่างบ่อยและถ่ายเก็บไว้ตั้งนานแล้วแต่ไม่กล้าเอามาเล่าครับ ใจหนึ่งก็กลัวทัวร์จะลงแบบคลิปเนี้ยว่าพากินอะไรก็ไม่รู้แปลกๆอีกแล้ว ดังนั้นคลิปนี้ใครไม่กินเผ็ดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ เพราะเมนูนี้อภิมหาโคตรเผ็ดเลยครับ เพราะที่สั่งวันนี้คือหมาล่าเนื้อและหมาล่าหมูครับคือมันได้ทั้งเนื้อทั้งหมูคือรสชาติไม่แตกต่างกันเลยความเผ็ดเลเวลเดียวกันคือโคตรเผ็ดโคตรหอมที่สุดเลยครับสำหรับใครชอบกินหมาล่าต้องชอบเหมือนผมแน่เลย คือเขาจะโรยทั้งหมาล่าทั้งพริกปกติมาแบบแน่น ๆ แล้วหลังจากเอาไปลวกไม่ว่าจะซุปหมาล่าหรือน้ำซุปปกตินะครับพอสุกขึ้นมาคีบเข้าปากนี่คือเผ็ดจนชาไปถึงนิ้วก้อยเท้าอ่ะของจริงตะกี้เปรียบเทียบเฉยๆนะ และถ้าใครเผ็ดก็สามารถสั่งชาจากร้านข้างๆมากินได้ด้วยนะเออชื่อร้านวินทีหรือเวิร์นทีตะกี้อ่านไม่ทัน ชากลิ่นหอมๆรสชาติแปลกๆให้เลือกเยอะและเจ้าของร้านน่ารักด้วย และร้านที่มานี่คือร้าน cqk สาขาบรรทัดทองครับหมาล่าเนื้อโคตรพริกใครแฟนคลับหมาล่ามาลองเต็มสิบให้ สิบเอ็ดเลยครับ